ฮัลโหลค่ะลุงบาบลู อะไรนะ ดีๆล็อกบัญชีหนูหมดเลยเหรอแน่ใจนะคะ แล้วล็อกเกอร์หนูล่ะ เครื่องเพชรหนูอยู่ข้างในนะแล้วก็หุ้นด้วย หุ้นส่วนล็อกเกอร์ คือทุกอย่าง ทุกอย่างเลยเหรอ พอแล้ว ฉันอยู่กับคำโกหกไม่ไหวแล้วนะ เราไม่มีเวลาแล้วเราต้องเอาเงินมาให้ได้สิ
แม่พูดอะไรเนี่ยคิดก่อนพูดได้ไหมคิดถึงความจริงหน่อยสิเราทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วจะยอมตลอดเลยหรือไง ฮะ ธุรคาสามารถทำให้ลูกพ่อโดนจับและใส่ความข้อหาพยายามฆ่าได้เหรอบอกมาสิสิทธัต นี่ฝีมือแม่ยายแกใช่ไหม
ใช่สิทธัต เราก็มีเงินนะ เรามีเงินที่จะซื้อธุรกิจของธุรคาได้หลายเท่าด้วย กล้าดียังไงมาจับลูกชายฉันแบบนี้ เธอมีหัวใจบ้างไหมผู้หญิงคนนั้นน่ะ
นี่แม่
นี่ฟังนะ แม่ไม่สนว่าลูกจะทำยังไง ทำอะไรสักอย่างสิ ผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้
แม่ใจะเย็นก่อนหน้านะพ่อ
ฝีมือแม่ยายแกใช่ไหม ทำไมต้องทนล่ะเราทนมามากพอแล้วนะ
ผมรู้นะพ่อ
ไม่สิ ลูกไม่รู้อะไรเลย ลูกไม่รู้เรื่องเลย ลูกไม่รู้ว่าพ่อแม่จะต้องเจ็บหัวใจขนาดไหนที่ต้องเห็นลูกชายในสภาพแบบนี้ ลูกไม่รู้สินะสิทธิ์ เพราะว่าลูกไม่เคยได้เป็นพ่อแม่คน ลูกน่ะยังไม่เคยมีลูกถ้าลูกมีลูกเมื่อไหร่แล้วลูกจะเข้าใจเอง
แม่ ใจะเย็นก่อนนะผมเป็นลูกคนเดียวของแม่นะวะแต่ตอนเนี้ย แม่มีโรชนีด้วยแล้วโรชนีก็คือลูกสาวแม่ แม่รู้ใช่ไหมว่าโรชนี จะต้องเสียใจขนาดไหนถ้าบอกความจริงไป เธอจะเสียใจขนาดไหนกันเล่าลองคิดสิ บอกผมมาสิ
สิทธัต พ่อเข้าใจนะ แต่พ่อจะเอาเงินมาประกันตัวแบบไม่ให้ใครรู้ ไม่ต้องห่วง
ล้อเล่นกันหรือไงเงินล้านหนึ่งคิดว่าจะไม่มีใครสงสัยเลยเหรอเรื่องพวกนี้มันปิดบังไม่ได้นะ
ก็ให้ความแตกไปสิ โรชนีเป็นคนมีเหตุผล เราจะคุยกับเธอ เธอจะเห็นด้วยกับเรานะ นิสิตลูกแต่งงานกันแล้วจะสนใจทำไมกัน ไม่ว่าลูกจะเป็นสิทธาตคุรนาที่ร่ำรวยหรือคุเคราจาที่จนก็เถอะนะ
แม่ฟังก่อนสิ
ได้โปรดเถอะพาลูกเราไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยเราต้องเอาลูกออกไปจากที่นี่เข้าใจไหมสิทธาต
ประชานครับลุงจะโทรหาผู้จัดการไปเอาเงินมาจากสำนักงานที
นี่ประชานมันมากไปแล้วนะนายไม่เข้าใจฉันเลยเหรอ
ทุกอย่างจะต้องถูกเปิดเผยแล้วล่ะ
มันไม่ใช่แค่นั้นนะฟังผมก่อนสิ จากที่ดูแล้วพ่อกับแม่ไม่เชื่อใจผมเลยใช่ไหมอะฮะ ผมบอกไปแล้วไงพ่อทุกอย่างเนี่ยจะผ่านไปได้แค่เราต้องอดทนหน่อยปัญหาเล็กๆน้อยๆแค่นี้จะกลัวทำไมกันเล่า คิดถึงโรชนีบ้างสิ พ่อกับแม่รู้ใช่ไหมว่า เธอเนี่ยโดนหลอกมาตลอดเลย คิดถึงความรู้สึกของเธอบ้างสิ สถานการณ์แบบนี้ถ้าโรชนีรู้ความจริงขึ้นมาคิดว่าโรชนีเสียใจมากแค่ไหน และจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
ความลับเนี่ย ความลับมันไม่มีอยู่ในโลกหรอกนะสิทธิ์ ไม่พอแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ลูกจะต้องเป็นฝ่ายฟังประชานเอาเงินจากที่สำนักงานก่อน6 โมงนะ
ประชาน
ฉันต้องการให้ลูกชายฉันออกจากคุกให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
ไม่แม่
หยุดสิทธา
ไม่ประชาน
แม่ไม่ต้องการฟังอะไรอีกแล้ว
ไม่เอานะแม่
ประชานไปได้แล้ว
ประชานฟังก่อนสิ แม่ประชานทำไมไม่ฟังผมหน่อยเล่า ประชาน
เราจะต้องทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะ สิทธาตกำลังติดคุก แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย เราช่วยเขาก็ไม่ได้ ช่วยโรชนีก็ไม่ได้ ทำไมถึงไม่มีทางเลือกขนาดนี้นะ พระเจ้าจะต้องมีทางที่จะช่วยโรชนีกับสิทธาตได้สิ
โอ้พระเจ้า มันเป็นข่าวดีอ่ะมันเป็นข่าวดีด้วยอ่ะ พระเจ้าโอ้ขอบคุณจริงๆค่ะวันนี้โชคดีมากหลังจากนี้เราจะโชคดีมากๆอ่ะ
เซ็นหน่อยครับดีๆเช็คอะครับ นี่
นี่ฉันทำงานในสวนสัตว์หรือยังไงกัน พระเจ้านี่มันเช็คเงิน50,000มันไม่มีชื่อคนรับแล้วดีๆก็เซ็นแล้วด้วย ว้าว ขอบคุณนะคะขอบคุณพระเจ้า ฉันโชคดีมากๆเลย ดีดี ดีดี น้ำตาลแค่ไหน เคซา
ครับ
เธอได้เงินไปจากฉันเท่าไหร่
10,000
เมียเธอนี่มันไม่เหมือนใครจริงๆนะ ทำไมไม่เอาไปแสดงที่สวนสัตว์เราจะได้เงินบ้าง ไม่เหมือนใคร เคซา เคซา ฉันไม่เหมือนใครเหรอ
นี่ยิ้มอะไรของเธอ
ไปไกลๆหน้าฉันเลยเรชามโทรศัพท์เธอดังไม่หยุดปากก็พร่ำไม่หยุดฉันจะทำงานไปสักทีได้ไหมฉันขอละ
ดีดี ไม่ต้องห่วงนะหนูไม่ได้กลับมา หนูมาเพื่อที่จะบอกว่าการทำอะไรต่ำๆแบบนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่แม่คนจะทำกัน
ค่อยมาคุยกันหลังจากที่รู้ว่าการคุยกับแม่เขาคุยกันยังไง
แล้วรู้ไหมหรอว่าควรจะเคารพให้เกียรติสามีของลูกสาวตัวเองด้วย สิทธาคือสามีของหนู คุณทำให้ความเคารพที่หนูมีให้คุณมันหมดไปแล้ว หลังจากที่คุณส่งเขาเข้าคุกเนี่ย
แล้วแม่จะส่งสามีไร้ค่าของแกเข้าคุกทำไม อย่าให้ความสำคัญกับมันมากนักนะคนไร้ประโยชน์พวกนั้น
ไร้สาระบ้าอะไรกัน คุณมีเวลาส่งช่อดอกไม้ไปให้ไอ้คริสชั่วนั่น แถมยังไม่พอคุณล็อกบัญชีของหนูเพื่อไม่ให้หนูได้ประกันตัวสิทธามีเวลามากสินะ ถ้ามีเวลาขนาดนี้ก็อย่ามาแสดงละครเลย
ตั้งแต่ไปอยู่กับพวกสลัมภาษาพูดของแกก็สลัมไปด้วยสินะ แม่ไม่เคยสอนให้แกพูดจาแบบนี้นะ
มีอะไรกันนะ
ไม่มีอะไรหรอก เธอก็แค่ใช้เวลาคืนเดียวกับพวกสลัมนั่นเลยมีสนิมสลัมสลัมเหมือนพวกมันไปด้วยนะ แม่ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายให้แกฟังแต่แม่ขอบอกว่าแกคือลูกสาวแม่คริสเมธากับดีดีจิวเลอร์น่ะ คือหุ้นส่วนทางธุรกิจกันการส่งดอกไม้ให้กันน่ะมันเป็นเรื่องปกติและแม่ก็สั่งให้บาบรูเป็นคนส่งดอกไม้นั่นไป แล้วการล็อกบัญชีนั่น แม่ล็อกตั้งแต่วันที่แกออกจากบ้านนี้ไปเพื่อไปหาไอ้เด็กผีนั่นแล้ว ถ้าแกพอใจแล้ว ก็บอกมาหน่อยสิว่าพร้อมไหม กลับมาอยู่บ้านเรา กลับมาที่นี่ แล้วแม่จะให้แกแต่งงานกับครอบครัวดีๆ แกจะได้ไม่ต้องวิ่งเต้นประกันตัวสามีแบบนี้
จะบอกอะไรให้นะ ยิ่งคุณพยายามทำให้สิทธากับหนูทะเลาะกันมากแค่ไหน เราจะยิ่งสนิทกันมากขึ้น และขอแนะนำอะไรหน่อยนะ ถ้าจะทำอะไรต่ำๆก็เอาไปทำกับธุรกิจเถอะ คุณไม่มีทางทำร้ายฉันกับสิทธาสำเร็จ เรื่องการกลับมาที่นี่น่ะเหรอ หนูไม่เคยคิดจะกลับมาที่นี่ เพราะหนูให้ความสำคัญกับครอบครัวของสามีหนู มันคือหน้าที่ของหนูที่จะปล่อยสิทธาออกจากคุก หนูจะเอาเขาออกมาจากคุกให้ได้เลย หนูจะเอาเขาออกมาให้ได้ คอยดูก็แล้วกัน
แกจะต้องกลับมาหาแม่ของแกโรชนี ไอเด็กนั่นมันทำให้แกนิสัยเสียขึ้นทุกวัน มันจะต้องชดใช้ มันกับพ่อแม่ไร้มารยาทของพวกมัน
โรชนี ผมก็อยากจะช่วยนะ แต่ว่าบริษัทของเราเนี่ยกำลังตรวจบัญชีกันอยู่ ถ้าผมถอนเงินไป เดี๋ยวบัญชีจะมีปัญหาแน่นอน ต้องขอโทษด้วยนะโรชนี แล้วทำไมไม่ขอเงินดีๆล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะลุงหนูไปก่อนนะ
จริงๆด้วยครับ โรชนีมาหาผม เด็กคนนั้นเนี่ยดูไม่สบายใจมากเลย ถ้าคุณไม่ห้ามผมไว้ ผมคงช่วยเขาไปแล้ว
ไม่จำเป็นหรอกคุณชา ขอบคุณที่ช่วยนะคะ
ถ้าคุณช่วยเธอสร้างมูลนิธิได้ทำไมไม่ช่วยเธออีกล่ะครับ เธอนี่คือลูกสาวนะครับ
นั่นแหละที่ฉันพยายามจะสั่งสอนเธอนะ เพราะเธอคือลูกสาวขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดี
สิทธาอยู่ไหนคะ
ป้า
บาบลูโทรหาโรชนีหน่อย จะว่ายังไงได้คะ ลูกเขยของเราโดนปฏิบัติแย่ๆแบบนี้ ถ้าคุณยายของโรชนียังอยู่ที่นี่ ก็ยังจะพอช่วยอะไรได้บ้าง ฉันมีเงินจากบัญชีเงินเก็บของบลาบูกับฉันค่ะ เอานี่ไปนะคะ
มันก็ได้อยู่นะครับ ผมไม่มีทางเลือกสิทธานก็หัวดื้อ
ไม่จำเป็นหรอกป้าไม่ต้องห่วงนะ โรชนีกำลังจะมาเธอหาทางช่วยผมได้แน่ๆเลยไม่ต้องห่วงนะ ป้า
ไม่เลย มันคือหน้าที่ของเรานะ
โรชนี มาแล้วเหรอ แม่คะหนูเอาเงินมาได้แค่นี้นะ
โรชนีอย่าร้องเลยป้ามีเงินลุงกับป้าเอาเงินมาให้250,000นะ มันพอใช่ไหม
ไม่ค่ะ มันยังไม่พอนะ คนพวกนี้จะเอาเงิน1 ล้านเรามีแค่550,000เองตอนนี้ โรชนีไปเอาเงินมาจากไหนนะ
ผมรู้ว่าเธอไปเอาเงินมาจากไหน เธอเอาตุ้มหูของเธอไปขาย กำไรที่ข้อมือของเธอก็หายไป โรชนีขายทุกอย่างที่เธอมี เพื่อที่จะประกันตัวผม ออกจากคุกให้ได้ ใช่ไหมโรชนี
โรชนีลูกขายทุกอย่างไปแล้วใช่ไหม แม่ ทุกอย่างมันหามาได้ไหม แต่ว่าถ้าสิทธาเป็นอะไรไปหนูจะเก็บของนอกกายพวกนี้ไว้ทำไม
นี่คุณครับ หาเงินมาได้หรือยัง
ค่ะ
จัดการเตรียมหารถมาย้ายเขาด้วย
ย้ายเหรอ
เราจะต้องส่งเขาไปที่คุกกลาง เป็นที่ลงโทษพวกสลัมทำตัวชั่ว
ไม่ นี่คุณฉันเอาเงินมาได้ 550,000 แล้วนะที่เหลือ
เราไม่รับผ่อนครับ เขาจะได้รับการปล่อยตัวก็เมื่อได้เงิน1 ล้าน ฟังนะครับคุณจะได้เงินที่เหลือที่หลังนะ ผมไม่มีเวลาแล้วครับนี่จ้าครับพาเขาออกไป
ไม่ฉันจะเอาเงินที่เหลือมาให้นะฉันสัญญาให้เวลาเราหน่อยสิฉัน
คุณ
พาสิทธานออกไปที
สัญญานะ ฉันจะจ่ายเงินให้
นี่คุณครับ
เอาเงินไปให้หมดเลยสิทธานไม่ผิดนะ
นี่ทำอะไรนะ
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
พาเขาออกไป
ฉันขอแล้วค่ะ
นี่คุณ
เขาไม่ผิดนะเราจะหาเงินมาให้นะได้โปรดเถอะนี่ทำอะไรนะอย่าทำแบบนี้นะ
หยุดก่อนนะครับ ปล่อยเขาเถอะครับ ประชานน่าจะกำลังมาแล้วนะไม่ต้องห่วง
นี่
ไม่นะคะคุณตำรวจอย่านะขอละไม่นะ
ทำอะไรหน่อยสิ
ถอยไปครับถอยไป
คะ ได้โปรด
ขอทางด้วยครับขอ
ไม่นะ
ทำ
ทาง
คุณ
อะไรหน่อย
ด้วย
ตำรวจคะ
สิคุณ
นี่คุณนี่คุณ
สิทธาตำรวจ
ขาด
แม่
ถอยไปครับ
คะ
ผมนะครับ
คุณ
สิทธา
แม่
อย่ามาขวางทางนะ
คุณตำรวจคะโอ้
แม่
แม่
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้
นี่ปล่อย
นี่
ทำอะไรนะ
เขานะหยุด
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยลูกชายฉันนะ
นี่ปล่อยเขานะ
ปล่อยเขาสิปล่อยเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าทำร้ายเขา
เฮ้ย จับไว้
อย่าทำร้ายเขานะคะมันมากไปแล้วนะพูดความจริงออกมาเลย อย่านะปล่อยสิพวกตำรวจพวกนี้มันชอบทำร้ายร่างกายแบบนี้สินะปล่อยลูกชายฉันนะ
เฮ้ย
พอได้แล้วสารวัตร พอได้แล้วเลิกทำร้ายกันสักที
อย่ามารบกวนการทำงานของเรา
ลูกชายฉันจะต้องไม่เข้าคุก
ก็ได้ งั้นก็จ่ายเงินมา มีปัญญาจ่ายไหมล่ะ
ปัญญางั้นเหรอ อยากจะเห็นปัญญาของเราสินะ ได้ฉันจะให้พวกคุณดูว่าเรามีปัญญาแค่ไหนไม่สิ
งั้นก็ขอดูหน่อยว่าแกเนี่ยจะเอาลูกสลัมของแกออกจากคุกได้ไหม
ช่างมันเถอะนะสารวัตร จะเสียเวลาไปทำไมเตรียมเอกสารให้พร้อมซะดีกว่า ฉันจะเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมด1 ล้าน ประกันตัวเด็กคนนี้เอง
โอเคครับ งั้นนั่งรอก่อนผมจะเตรียมเอกสารให้
เธอรู้จักฉันดีแล้วสินะ ฉันไม่เสียเวลาโดยที่ไม่มีเหตุผล ฉันมีเงื่อนไขแค่2 อย่างก่อนที่จะประกันตัวเธอ
ว่าแล้วเชียว เงื่อนไขงั้นเหรอ
มีแค่2 ข้อ ก่อนอื่นเลย หลังจากนี้เธอจะต้องทำงานให้กับฉันจนกว่าจะหมดหนี้ ทำงานใช้หนี้ฉัน
ไม่มีทางเด็ดขาด
โอเค แล้วแต่ลูกแล้วกันนะ อีกไม่นานก็จะ6 โมงแล้วคิดให้ดีๆแล้วกันนะ สามีแกโดนซ้อมสักขนาดนี้ หลังจากนี้ไม่รู้เขาจะโดนซ้อมขนาดไหน
สิทธิ์ อย่าไปฟังผู้หญิงคนนี้เลยนะ ประชาน่ะกำลัง
เดี๋ยวก่อนนะแม่ แม่ยายจะพูดอะไรกับผมเหรอ ช่วยฟังเธอหน่อยนะเพราะว่าเธอนั้นแก่กว่า แล้วก็อาวุโส แม่สอนผมนี่ให้เคารพผู้ใหญ่ บอกมาเลยแม่ยาย มีอะไรจะให้ผมทำ บอกมาได้เลย
นี่บ้าไปแล้วเหรอ ประชาจะเอาเงินมาให้
เดี๋ยวก่อนนะแม่ ฟังเธอพูดก่อน
นี่สิทธา นี่ลูกบ้าไปแล้วเหรอแม่บอกว่าเลิกแสดงละครได้แล้วนะประชานกำลังเอาเงินมาในอีกไม่นานนี้เราจะจ่ายเงินแล้วก็จบเรื่องไปซะ ทำไมเราจะต้องไปฟังธุรคาด้วย ทำไมกัน มีเหตุผลอะไรเหรอ
ไม่มีเหตุผลอะไร ไม่มีเลย ผมบอกความจริงตอนนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องโกหกอีกต่อไป จะโกหกไปมันก็ไม่มีเหตุผลแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าบอกไปแล้วมันจะเป็นเรื่องดีนี่ เราไม่ควรใช้แต่สมองนะ เราต้องใช้หัวใจด้วยแม่เป็นคนสอนผมเอง รู้ไหมว่าตอนนี้ อะไรที่ทำได้ง่ายที่สุด ก็แค่โยนเงินล้านใส่หน้าดีๆ แต่ว่าเพื่ออะไรล่ะดีๆไม่มีทางเสียหน้าอยู่แล้วผมรู้ดีเพราะเธอต้องการเงิน แต่ถ้าเงินล้านหนึ่งมันช่วยให้โรชนีได้ความรักจากแม่ไม่ได้ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ผมไม่อยากจะเอาเงินซื้อความรักของดีๆ
นี่สิทธานี่ลูกกำลังใช้คำพูดให้แม่สับสนนะ
ไม่แม่ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นผมแค่อยากให้แม่เข้าใจนี่แม่ ผมไม่ได้ทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนเหมือนกัน แม่ของโรชนีนั่นแหละ ผมไม่ยอมโดนต่อยโดยไม่มีเหตุผลแน่ คือผมต้องการให้พ่อกับแม่ เชื่อใจผมได้ไหม
สิทธิ์ลูกไร้เดียงสามากผู้หญิงคนนี้ไม่เข้าใจความรู้สึกของลูกหรอก มาจบเรื่องลวงโลกนี้กันเถอะนะ
ฉันไม่มีเวลามากนักนะ จะคิดอีกนานไหมว่าจะรับเงินทำบุญของฉันหรือเปล่า
ผมยอมรับครับ
สิทธัต
ดีมาก
บอกมาเลย เงื่อนไขที่สองคืออะไรกันแน่
เงื่อนไขที่สองสำหรับโรชนี เพราะว่าโรชนีเป็นสาเหตุของเรื่องทั้งหมด เธอไม่มองว่าฉันเป็นแม่เธออีกต่อไป แต่ยังไงฉันก็มองว่าเธอเป็นลูกสาว โรชนีจะให้สิทธาอยู่ที่บ้านของเราคนเดียวทำไมล่ะ แกจะต้องมาอยู่ที่บ้านเรากับเขา ยังไงแล้วพวกแกก็แต่งงานกันเพราะความผิดพลาด สิทธาเองก็อยากจะอยู่บ้านใหญ่ๆของเรามาตั้งนานแล้วนี่ แม่ตัดสินใจแบบนี้ ทางเขาก็มีแต่ได้กับได้ไม่ใช่เหรอ
นี่มัน หมายความว่ายังไงกัน ดีๆ คุณไม่ชอบหนู หนูก็ไม่ชอบคุณเหมือนกัน แล้วจะให้มาอยู่ชายคาเดียวกันทำไมกันล่ะ ฟังนะ หนูไม่มีทางเข้าไปอยู่บ้านคุณอีก เข้าใจไหม และนั่นคือการตัดสินใจของหนู
คุณครับ เอกสารพร้อมแล้วเซ็นด้วยครับ
คุณพับเครื่องบินกระดาษเป็นไหมคุณตำรวจ ไม่เป็นเหรอ แล้วสิทธาจะหาอะไรทำแก้เบื่อในคุกได้ล่ะ เอาเอกสารไปพับเป็นเครื่องบิน แล้วก็เอาให้เขาไปเล่นแก้เบื่อในคุกซะ